4 ครั้งนะ
โอ้ยโดนอ่ะ
ไอ้เนี่ยที่เป็นจุดเปลี่ยนเพราะการสอบนะทำไมกูสอบไม่ได้วะทำไมไม่ได้วะทำไมคนอื่นทำได้ทำไมไม่ได้วะแสดงว่ากูยังทุ่มเทไม่พอ ก็เลยบอกตัวเองอย่างนี้นะแสดงว่าเรายังทุ่มเทกับตรงเนี้ยไม่พอไม่มากพอ ก็เลยเอาไหนๆก็ไหนๆแล้วบอกหัวหน้าหนูสอบอีกครั้งนึงที่สอบ TAI เนี่ย แล้วหนูจะลาออกจากงาน แล้วออกจริง <coughs> เงินเดือน มาทำAA ได้ประมาณเท่าไหร่ เงินเดือนบอกเลยว่ามันไม่พอใช้ไม่พอกินหรอก แต่บอกกับสามีว่า เธอ ฉันจะเลือกอาชีพเนี้ยอาชีพสุดท้ายแล้ว <laughs> ฉันจะเลือกอาชีพเนี้ยอาชีพสุดท้ายแล้ว แล้วก็ ฉันขอแค่ตอนนี้เธอเข้าใจฉัน ไม่มีเวลาให้สามีเลย ทุกวันนี้เข้าบ้านแค่วันละ10 ถึง 15 นาทีเองนะที่เจอหน้ากัน แล้วที่สำคัญ พ่อกับพี่ชายไม่เข้าใจ ส้มไม่กล้ารับโทรศัพท์ที่บ้านเลยเชื่อไหมเดือน2 เดือน แต่ล่าสุดพ่อโทรมาทุกวัน ส้มเลยบอกว่าพ่อถามว่าหนูทำอะไรลูก พ่อตอนนี้หนูเครียด เครียดมากเครียดงานก็เครียด ถ้าพ่อโทรมาด่าโทรมาว่าพ่อไม่ต้องโทรมาได้ไหม คำแรกที่พ่อพูดว่าพ่อไม่ได้คิดจะด่าจะว่านะลูกพ่อเป็นห่วง ทำไมหนูไม่รับโทรศัพท์บ้างไม่โทรกลับบ้านบ้าง ไม่คิดถึงลูกเหรอ ลูกถามหาพ่อจะตอบลูกว่ายังไง ก็เลยบอกพ่อว่า ตอนนี้หนูทำงาน หนูทำเพื่อครอบครัวหนูทำเพื่อพ่อเพื่อลูก หนูขอเวลาหน่อย แล้วหนูจะทำให้ดีที่สุด เป้าหมายหนูคืออยากให้พ่อกับแม่สบาย อยากให้ลูกมีโรงเรียนเรียนที่ดีๆ อยากให้สามีที่เขาอยู่กับเราทุกวันนี้ ไม่ได้เหนื่อยเหมือนอย่างทุกวันนี้ นี่แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ